สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สี่ร้อยสาม รับบำนาญได้แค่ สิบห้า ปีเหรอคะ เข้าใจว่าตลอดชีวิตเสียอีก แบบนี้ที่เราหวังว่าบำนาญจะดูแลเราตลอดชีวิตก็ไม่ได้แล้วสิ ไปกันใหญ่แล้วคุณ คุณไปเอาชุดความคิดนี้มาจากไหนครับ ที่ว่ารับบำนาญได้แค่ สิบห้า ปี มีบัญญัติไว้ในกฎหมายข้อไหนไม่ทราบ ถ้าคุณมีเนี่ย ช่วยบอกมาด้วยว่าชื่อกฎหมาย เป็นกฎหมายฉบับไหน อยู่มาตราที่เท่าไหร่ หรือถ้าเป็นประกาศเป็นกฎกระทรวง อยู่ในข้อที่เท่าไหร่ของกฎกระทรวงฉบับไหน ที่บอกว่ารับบำนาญได้แค่ สิบห้า ปี ผมต้องบอกว่ามั่วนะครับ มั่วแล้วครับ ที่คุณเข้าใจว่าได้ตลอดชีวิตน่ะ ถูกต้องแล้ว ไม่ต้องใส่คำว่าเสียอีกนะครับ แบบนี้ที่เราหวังว่าบำนาญจะดูแลตลอดชีวิต ก็ถูกแล้วครับ บำนาญดูแลตลอดชีวิต ก็ไม่ได้รับสิ่งคุณไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชุดความคิดนะครับ ที่เข้าใจแบบผิดๆก็คือ เข้าใจว่าบำนาญคือการเอาเงินสะสมชราภาพมาทยอยจ่าย พอหมดเงินสะสมก็หยุดจ่าย บางคนเข้าใจแบบนี้ แล้วก็พยายามสื่อสารให้คนเนี่ยเกลียดชังบำนาญ โดยให้เข้าใจว่าบำนาญเนี่ยมันเกิดจากการที่ประกันสังคมหวงเงินประกันสังคมจ่ายไม่ไหวประกันสังคมอยากยึดเงินก็เลยทยอยจ่ายเป็นบำนาญไม่อยากจ่ายทีเดียวหมด หรือประกันสังคมไม่มีเงินกำลังไปหาเงินมาอยู่ ก็เลยไม่ยอมจ่ายทีเดียว อันนี้ก็เป็นชุดความคิดที่มั่วอีกชุดหนึ่งครับ บำนาญคือเงินที่เป็นเงินเลี้ยงชีพ จ่ายให้เท่ากันทุกเดือน ตลอดชีวิต ไม่ได้มีข้อแม้ว่าจ่ายเท่านั้นเท่านี้ปี อายุถึงเท่านั้นเท่านี้หยุดจ่ายไม่มีนะครับ หรือจ่ายไปถึงยอดเท่านั้นเท่านี้แซงเงินที่สะสมแล้วหยุดจ่ายไม่มีครับ บำนาญคือเงินเลี้ยงชีพที่คำนวณออกมาแล้ว จ่ายเท่ากันทุกเดือนตลอดชีวิต เว้นเสียแต่ว่าคุณกลับไปเป็นผู้ประกันตน บำนาญจึงจะหยุดจ่าย เท่านั้นเองครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ